กามิสุขะมัสุขะนิการุญโยโคนีโนะธรรมโมโภตุนิโกะนาริโยหาณะสันติโยยชายาดาตันติรามะตา ดีสอินอากูดาเทมเพิลสะกัมเพงใหญ่ในเดอะซีสเกตพรวินซ์ไทยแลนด์คันทรีอีสต์บูดีสเทมเพิล